สวัสดีครับ ผมนาย Sansak Haman นะครับ เป็นบัณฑิตแรงงานประจำตำบลนาว่าอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลานะครับ ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมานำเสนอ การให้บริการของศูนย์แรงงานอำเภอจะนะของเรานะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาชมภายในกันได้เลยนะครับ
ชีวิตของฉันยังคิดและฝันอยากจะทำอะไรมากมาย
บัณฑิตแรงงานอำเภอจะนะ ให้บริการด้านแรงงานในหน่วยงานของกระทรวงแรงงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสงขลาด้านจัดหางานจำนวน
ฝันไว้สูงจะยากแค่ไหนจะไปถึงให้ได้
ห้าร้อยสี่สิบแปดคน
สักวัน
โดยแบ่งเป็นขึ้นทะเบียนว่างงานสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนได้บรรจุงาน
และในความเป็นจริงมีฝันบางอย่าง ฉันได้
แล้วจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคน
ได้ทำอะไร
ขึ้นทะเบียนผู้พิการมาตราสามสิบห้า
ที่ฉันนั้น ภูมิใจ
เจ็ดสิบคน ขึ้นทะเบียนกลุ่มรับงานไปทำที่บ้านสองร้อยเจ็ดคน
เจอกับคนที่คิดตรงกันมากมาย
มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพัน
รวมกันเป็นหนึ่ง
แปดร้อยเก้าสิบห้าคน
ที่พึ่งของประชาชน
ด้านฝึกอาชีพพัฒนาทักษะ
ฉันภูมิใจที่ฉันทำเพื่อคนไทย
จำนวนหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปดคน มีผู้สนใจ ลงทะเบียน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองคน
รวมเป็นพลัง ที่หล่อล้อมจากหัวใจอยู่ใต้ร่มเงากระทร
ได้รับการฝึกอบรม พัฒนาทักษะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปดคน
วง
ติดตามรายได้จำนวน แปดร้อยแปดสิบเอ็ด คน มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือน ห้าพันถึง
มีเรื่องไม่น้อยที่ต้องคอยดูแลประสาน
หกพัน บาทประชาสัมพันธ์ภารกิจข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบหกคน
คนไทยมีน้ำ มีมาตรฐานชีวิตที่ดี
ด้านคุ้มครองแรงงานและสวัสดิการ
จะเป็นคนคนหนึ่ง
จำนวนห้า คนรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์
ที่พร้อมยืนหยัดรวมพัฒนาชาติไทย
ห้าคน เรื่องร้องเรียนได้รับการแก้ไขห้า
ให้แรงงานไทยได้ก้าวไกลนานเท่านาน
คน มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงาน สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย
เหนื่อยยากแค่ไหน
แปด คน
เราพร้อมก้าวไปด้วยกัน
ด้านสิทธิประโยชน์การประกันสังคมจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า คนเป้าสองพันหกร้อยสี่สิบแปดคน
รวมกันเป็นหนึ่งเป็นที่พึ่งของประชาชน
สมัครใหม่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดคน
ฉันภูมิใจที่ฉันทำเพื่อคนไทย
ขอรับสิทธิประโยชน์ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่ คนประชาสัมพันธ์
รวมเป็นพลัง
ข้อมูลข่าวสาร
ที่หล่อล้อมจากหัวใจ
ของหน่วยงานสามหมื่น ห้ พันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด
อยู่ใต้ร่มเงากระทรวงแรงงาน
คน โครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งและสุขภาวะในการทำงานแรงงานนอกระบบ แรงงานพิการ และแรงงานผู้สูงอายุ จังหวัดสงขลา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลามัสยิด คอยรุสตักวา หมู่ที่ เก้า ตำบลนาทับ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา หลักสูตรการทำขนมจากน้ำตาลโตนด
หนึ่งเป็นที่พึ่งของประชาชน
การสำรวจ บันทึก และประมวลผลข้อมูลด้านแรงงานให้เป็นปัจจุบัน
ฉันภูมิใจที่ฉันทำเพื่อคนไทย
จำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมีผู้ว่างงานจำนวน สิบสอง คน ผู้สูงอายุ
รวมเป็นพลัง
จำนวนแปดพันหนึ่งร้อยเก้าคน
ที่หล่อหลอ
ผู้พิการจำนวน
ม จากหัวใจอยู่ใต้ร่มเงากระทร
สองร้อยสามสิบคน ผู้ไปทำงานต่างประเทศจำนวน
วง
ยี่สิบเอ็ด คน
แรงงาน
และแรงงานนอกระบบจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบสามคน
ใต้ร่มเงากระทร วง
โครงการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเยาวชนนี้ในพื้นที่จังหวัดนำร่อง สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทความต้องการและปัญหาที่ค้นพบ ต้องการศึกษาต่อจำนวน ยี่สิบสี่ คน ส่งต่อแล้ว ยี่สิบเอ็ด คน คงเหลืออีก สาม คน ต้องการทำงาน เจ็ดสิบหก คน มีงานทำแล้ว สามสิบ คน คงเหลืออีก สี่สิบหก คน ด้านการพัฒนาทักษะจำนวน ห้าสิบสอง คน ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ ปัญหาด้านสุขภาพจำนวน สิบห้า คน ส่งต่อแล้ว หนึ่ง คน คงเหลือ สิบสี่ คน ปัญหาครอบครัว สิบสาม คน ยังไม่รับการช่วยเหลือเลย ปัญหาอุปสรรคของโครงการนี้ แนวทางการดำเนินการช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายนี้ ภายหลังการสำรวจยังไม่แน่นอนและยังไม่แน่ชัดเท่าที่ควร ข้อเสนอแนะ ควรสร้างความชัดเจนของกลุ่มเป้าหมาย การดำเนินการ แนวทางการให้ความช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายนี้ให้มากกว่านี้ ควรมีความชัดเจน และสามารถส่งต่อความต้องการของประชาชนได้จริง ก่อนลงไปสำรวจข้อมูล สร้างความเข้าใจให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ครอบครัวกลุ่มเป้าหมาย และกลุ่มเป้าหมาย ปัญหาอุปสรรค ในการทำงาน มีความไม่ชัดเจน ปรับเปลี่ยนบ่อยครั้งในบางโครงการ บางกิจกรรม ทำให้เกิดการล่าช้าและมีปัญหาในการประสานงาน หน่วยงานมีงบประมาณไม่เพียงพอต่อความต้องการด้านต่างๆของประชาชน ในการลงสำรวจข้อมูลบางครั้งประชาชนเกิดความเบื่อหน่ายให้ข้อมูล เพราะคิดว่าไม่น่าจะได้รับความช่วยเหลือจากการถามข้อมูลซ้ำๆ อุปกรณ์สำนักงานไม่เพียงพอและมีเวอร์ชันต่ำจึงทำให้การทำงานไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร ข้อเสนอแนะ มีการวางแผนหน่วยงานที่รองรับเพื่อส่งต่อให้ความช่วยเหลือ ด้านต่างๆ ภายหลังการสำรวจ มีการจัดทำแผนการดำเนินงานให้ชัดเจนของตัวโครงการ หาแหล่งงบประมาณจากหน่วยงานอื่น เพื่อให้ครอบคลุมและเพียงพอต่อความต้องการ